การกลับมาอีกครั้งของต้นแบบคฤหาสน์สุดหรู Ultra Luxury ในประเทศไทย The Palazzo กรุงเทพกรีฑา Majestic Collection จาก AP กับการ upscale พื้นที่ใช้สอยมากถึง 1,000 ตารางเมตร เพียง 23 ยูนิต The One and Only ที่สามารถส่งต่อเป็นมรดกรุ่นสู่รุ่นได้อย่างเต็มภาคภูมิ ครั้งแรกกับการดีไซน์บัวซา and Biophilic สถาปัตยกรรมจากฝรั่งเศส ที่มีรากฐานจากกรีกโรมัน งดงาม สมดุล หรูหรา และสง่างาม และนี่เป็นความงดงามเพียงส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้เท่านั้นครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตพาทุกท่านไปชมบ้านขนาด XL ของที่นี่กันครับ นี่คือบ้าน type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการ The Palazzo กรุงเทพกรีฑาครับ บ้านไซส์ XL ขนาดพื้นที่ใช้สอย 1,140 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ และยังสำรองที่จอดได้ถึง 12 คันเลยครับ และที่สำคัญบ้าน type นี้คุณสามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าจะเอาสระว่ายน้ำหรือไม่เอาสระว่ายน้ำ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ ครับ ใช่ครับ และนี่คือบ้านไซส์ XL ที่ตกแต่งแล้ว สวยไหมครับ ดูความโอโถงของ double volume ของเขาสิครับ เหมือนล็อบบี้โรงแรมเลยนะครับ กลับมาที่บ้านไซส์ L ที่เราจะพาชมกันวันนี้ครับ พื้นที่ใช้สอย 885 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ และสำรองที่จอดได้ถึง 8 คันเลยครับ ไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ตามมาเลย
เมื่อเราเข้ามาถึงตัวบ้านเราจะได้พบกับโถงห้องรับแขก ที่ผสมผสานความหรูหราคลาสสิกเข้ากับธรรมชาติได้อย่างลงตัว แกน Living Space ที่มาพร้อมโถง Double Volume เปิดรับความโปร่งโล่ง connect พื้นที่ห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหารและ Pantry ที่ออกแบบให้ทุกคนในบ้านใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น
Extra Living Space Multipurpose Room and Living Area พื้นที่รองรับหลากหลายฟังก์ชันบริเวณชั้น 2 พื้นที่ที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับฟังก์ชันได้ตามต้องการ ทำห้องรับแขก ห้องทำงาน หรือห้องทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวก็ยังได้ครับ ห้องนอนแรกบริเวณชั้น 2 ที่มีครบทุกฟังก์ชัน สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ มี Walk-in Closet โต๊ะเครื่องแป้ง และห้องน้ำในห้องนอนด้วยครับ ห้องนอนที่ 2 ของบริเวณชั้น 2 นี้ครับผมจะสังเกตได้เลยนะครับว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยกว้างมาก และครบทุกฟังก์ชันเช่นเดิมครับผมมีโซน Walk-in Closet ที่เชื่อมต่อไปในห้องน้ำส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวห้องที่ 3 ที่เราจะพาไปชมนะครับเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยกับห้องรอง Master Bedroom ครับ ห้องรอง Master Bedroom ที่ขนาดกว้างมากๆเลยครับ ทุกท่านจะสังเกตได้เลยนะครับว่าช่องแสงธรรมชาติของเขาเนี่ยใหญ่เต็มบานแล้วก็ทอดยาวไปทั้งห้องเลย ส่วนขนาดห้องของเขาเนี่ยวางเตียง king size แล้วยังเหลือพื้นที่เหลือๆเลยครับผม Walk-in Closet ห้องนี้เนี่ยใหญ่แล้วก็จัดเต็มมากๆเลยครับ ห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยต้องชอบมากๆแน่นอนครับ มีทั้งช่องแสงธรรมชาติแบบจัดเต็ม และยังเชื่อมไปในห้องน้ำส่วนตัว ที่มีอ่างอาบน้ำส่วนตัวด้วยครับ หลังจากที่ชมกันมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เชื่อเลยว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องหลงเสน่ห์ของ The Palazzo กรุงเทพกรีฑาแล้วแน่นอนครับ แต่ขออนุญาตให้ผมได้พาไปชมห้อง Master Bedroom ของที่นี่ก่อนครับ รับรองเลยว่าทุกท่านจะต้องหลงรักที่นี่อย่างแน่นอนครับ ตามมาเลยครับ ห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ ห้องนอนหลักที่มีพื้นที่กว้างขวางและโอ่อ่าให้ความรู้สึกหรูหราสบายและมีความเป็นส่วนตัว พร้อมกับดีไซน์และวัสดุคุณภาพที่ช่วยให้รู้สึกมีความอบอุ่นมาก ๆ เลยครับ พื้นที่ Walk-in Closet ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย และจัดเก็บสิ่งของส่วนตัวที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
Private Living สามารถออกแบบฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างไร้ขอบเขต
ห้องน้ำขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาอย่างหรูหรา ครบครันทุกฟังก์ชันการใช้งาน และที่สำคัญมีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ด้วยครับ
การตกแต่งพื้นที่ส่วนกลางปานีตและเฉพาะตัว ซึ่งสร้างขึ้นเฉพาะ Palazzo จาดินเล้า ห้องรับรองที่ผสมผสานศิลปะตะวันตกและตะวันออกได้อย่างลงตัว โดดเด่นด้วยโซฟาทรงกลมสีเขียวสุดหรู โบทานิก้าแบสเซอรี่ ห้องอาหารที่รายล้อมด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์ฝรั่งเศส พร้อมพื้นที่ครัวที่ช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับการทำอาหารได้อย่างเต็มที่ จิมเนเซียมมอบประสบการณ์การออกกำลังกายอย่างครบครัน พร้อมระบบตรวจจับการล้มอัตโนมัติที่ตั้งไว้เพื่อความปลอดภัยสูงสุด เพิ่มบรรยากาศผ่อนคลายด้วยโรงหนังส่วนตัวสุดหรูที่ออกแบบตามหลักไบโอฟิลิก
หากคุณกำลังมองหาบ้านที่ดินและพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ และการออกแบบที่สวยงามเหนือกาลเวลา บนทำเลศักยภาพอย่างกรุงเทพกรีฑา The Palazzo กรุงเทพกรีฑาคือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดครับ